กาทั้ง 2 ทีมเองนะครับก็มีผลงานคนละเรื่องกัน โคโลนเจ้าบ้านนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13 ET Arena เช็คก่อนเกม เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอเลือกคู่เด็ดๆมานำเสนอทุกท่านดีกว่า ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเป็นโปรแกรมฟุตบอลนะครับบุนเดสลีกาเยอรมัน ในเวลา 1:30 ครับ โคโลนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแฮร์ธ่าเบอร์ลิน FC โคโลนนะครับอยู่อันดับที่ 11 ของตาราง แข่งไปทั้งหมด 31 นัดมี 38 แต้ม ชนะ 9 เสมอ 11 แพ้ 11 5 นัดหลังสุดของ FC โคโลนนะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ทางด้านแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับอยู่อันดับที่ 19 ของตารางนะครับแข่งไปทั้งหมดตอนนี้ 31 นัดมี 25 แต้ม ชนะ 6 เสมอ 7 แพ้ 18 5 นัดหลังสุดของหญิงชราแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับชนะเพียง 1 แพ้ไปถึง 4 FC โคโลนะครับเจ้าบ้านเองเกมวันนี้นะครับมีการปรับทัพกันแน่นอน เนื่องด้วยมีตัวแบนเกมนี้ 1 รายและตัวบาดเจ็บอีก 2 ราย ในส่วนของที่จะลงสนามก็คาดว่าปรับทัพกันไม่น่าจะมีปัญหามากมายเท่าไหร่นัก ในส่วนแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับทีมเยือนเองครับหญิงชราแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับยังมีตัวขาดไปตำแหน่งละ1รายที่เจ็บค้าง กับโดยรวมก็ยังลงสนามด้วยทีมที่สมบูรณ์ แม้ตัวเลือกดีๆจะไม่มีให้เลือกก็ตามมากนักนะครับ คู่เดียวของวันนะครับกับบอลบุนเดสลีกาทั้ง2ทีมเองนะครับก็มีผลงานคนละเรื่องกันโคโลนเจ้าบ้านนะครับผลงานเองในช่วงนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ5เกมหลังสุดนะครับชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับในลีกเองนะครับก็ลอยตัวไปแล้วนะครับอยู่กลางตารางนะครับไม่ได้ลุ้นอะไรเท่าไหร่นักนะครับ จะพบทีมเยือนอย่างแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับหลังบวยตอนนี้นะครับของลีกนะฮะโอกาสเสี่ยงนะครับที่จะตกชั้นมีมากจริงๆนะฮะ5เกมหลังของทีมก็ยังหนักนะครับชนะ1แพ้4ดูจะแย่นะครับสำหรับหลังบ้านอยู่ จบ90นาทีนะครับโคโลนเอาชนะด้วยสกอร์2-0สำหรับคู่ที่2นะครับในเวลา 1:45 นะครับในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับลาซิโอเปิดบ้านรับการเยือนของเลเช่ ลาซิโอนะครับอยู่อันดับที่3ของตารางแข่งไปทั้งหมดตอนนี้นะครับ34นัดมี64แต้ม ชนะ19เสมอ7แพ้8 5นัดหลังสุดของลาซิโอนะครับชนะ2แพ้ไป3ทางด้านเลเช่นะครับอยู่อันดับที่16ของตารางแข่งไปทั้งหมดตอนนี้นะครับ34นัดมี31แต้ม ชนะ7เสมอ10แพ้17 5นัดหลังสุดของเลเช่นะครับชนะ1เสมอ1แพ้3 เจ้าบ้านนะครับทัพอินซีฟ้าขาวลาซิโอนะครับผลงานในลีก 5 นัดหลังสุดนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้เพียง 2 นัดเท่านั้นส่งผลให้ร่วงลงมาจากรองจ่าฝูงนะครับมารั้งอยู่อันดับที่ 3 ของตารางในขณะนี้ ส่วนสภาพความพร้อมของทีมนะครับมีผู้เล่น 2-3 รายนะครับที่บาดเจ็บนะฮะแล้วก็หมดสิทธิ์ลงสนามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางด้านการจัดทัพนะครับพวกเขานะครับจะมาในระบบ 4-3-3 ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเลเช่นะครับผลงานในลีก 5 นัดหลังสุดนะครับเก็บชนะไปได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมก่อนเกมนี้นะครับตัวเจ็บนอกจากหน้าเดิมๆนะครับแล้วนะฮะยังเสียกองหลังตัวสำคัญอีก1ตัวนะฮะ ด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าจะใช้ในระบบเดียวกันนะครับคือ 4-3-3 เจ้าบ้านลาซิโอนะครับช่วงหลังฟอร์มแผ่วลงไปเยอะนะฮะ5 นัดหลังสุดชนะไปแค่ 2 นัดเท่านั้น ร่วงจากรองจ่าฝูงนะครับณตอนนี้มารั้งอยู่อันดับที่ 3 ของตาราง หากพวกเขาจะคว้าตั๋วแชมเปี้ยนลีกนะครับพวกเขาต้องเริ่มเร่งเครื่องแล้วนะฮะณตอนนี้ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเลเช่นะครับผลงานย่ำแย่นะครับ5 เกมหลังสุดเก็บชนะไปได้เพียงแค่1เกมเท่านั้นนะครับลาซิโอนะครับมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งกว่านะฮะและระบบการเล่นก็ดีกว่าต่างจากทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเลเช่นะครับที่เปิดบอลสู้ ต่างจากทางฝั่งเลเช่นะครับที่เป็นบอลเปิดหน้าสู้นะครับ แต่เกมรับก็หละหลวมเอามากๆนะครับดูทรงแล้วนะครับน่าจะเข้าทางลาซิโอนะครับดังนั้นนะครับเกมนี้นะครับอยู่ทางฝั่งลาซิโอน่าจะแฮปปี้ที่สุด จบ 90 นาทีครับลาซิโอเอาชนะไปด้วยสกอร์ 3-1 สรุปช่วงสุดท้ายนะครับทีมเด็ดๆที่ผมจะเลือกให้ในคลิปนี้ก็คือ FC โคโลน ลาซิโอ FC โคโลน ลาซิโอ